สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนนะก็แน่นอนว่าคลิปนี้จะมารีวิวในส่วนของกล้าที่ถูกปรับมาใหม่เนาะก็แน่นอนว่าตัวผมเองเนี่ยมีให้ดูสองแบบก็คือเป็นกล้าในส่วนของ ซี สอง แบบอัพ skill มาแล้วกับอีกแบบนึงก็คือในส่วนของกล้า ซี ศูนย์ ที่ยังไม่ได้อัพ skill โอเคสำหรับตัวคลิปจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นไปดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกม Seven Knights หรือเกมอื่นอีกมากมายผมขอแนะนำร้าน TGS เติมเกมช็อปสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเติมไวมากๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีให้ทักได้หลายทางทั้ง LINE Facebook แล้วก็หน้าเว็บแล้วถ้าเกิดทัก LINE หรือ Facebook เนี่ยก็อย่าลืมแจ้งชื่อผมได้เผื่อจะมีโปรโมชั่นดีๆให้แล้วก็เขามีโปรโมชั่นรายเดือนด้วยลองเข้าไปดูก่อนได้ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่ TGS เติมเกมช็อปเท่านั้นโอเคก็หลังจากนั้นเราก็มาดูกันที่ฝันร้ายหนึ่งหนึ่งแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้างผมเนี่ยจะพาไปดูหมดเลยนะฝันร้ายหนึ่งหนึ่งฝันร้ายหกหนึ่งฝันร้ายสิบเอ็ดหนึ่งฝันร้ายสิบสองแล้วก็ถึงสิบสี่ที่ผมเล่นอยู่ด้วยเนาะโอเคตัวพี่กล้าเนี่ยผม setting เอาไว้เรียบร้อยละสำหรับฝันร้ายหนึ่งหนึ่งนะตัวนี้เป็นพี่กล้าที่ผมลองดูว่ามันจะง่ายแค่ไหนเนาะก็คือพี่กล้า ซี ศูนย์ แค่หกดาวบวกห้าเนี่ยเจาะรูครบแล้วก็ skill เนี่ยไม่ได้อัพอะไรเลยของอย่างที่เห็นว่าเป็นแค่คีร้อย critical damage ไม่มีเลยเนาะผมก็ยัดเข้ามามั่วๆเลยขอแค่มันคีร้อยก็พอบวกกับโพอาสัตว์เลี้ยงก็คือบวกพลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ บวกกับบวกห้าแล้วแค่เนี้ยก็สามารถฟาร์มฝันร้ายหนึ่งหนึ่งได้แล้วนะ โอเคหน้าที่ของการเล่นพี่ก้าเนี่ยก็คือเตะ skill ข้างบนให้เลือดฝ่าประตูเนี่ยมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า skill ข้างล่างเนี่ยมันจะแรงขึ้นเมื่อเลือดฝ่าประตูต่ำกว่าห้าสิบเนาะก็แน่นอนว่าเนี่ยพี่กล้าก็เตะไปเรียบร้อยละดอกหนึ่งเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือทำให้ skill ข้างล่างเนี่ยมันแรงขึ้นละก็เตะไปอีกดอกหนึ่งปั้งปั้ง ปั้งเรียบร้อยตายหมด เหลือตัวเดียวถ้าเกิดถามว่าเหลือตัวเดียวตัวนี้คือตัวไหนเนาะคำตอบก็คือมันคือตัวที่ไม่โดนในส่วนของจุดอ่อนแต่ว่าต่อให้ไม่โดนจุดอ่อนสองรอบก็ยังเลือดเหลืออยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณทำให้มันแรงกว่านี้อีกแค่นิดเดียวอ่ะก็ตายแล้วนะผมพูดตรงๆว่าไม่มีตัวไหนที่แบบ status แค่เนี้ยขอแค่คีร้อยแล้วเตะฝันร้ายหนึ่งหนึ่งตายได้ง่ายกว่าพี่ก้าละก็ประมาณเนี้ยสลับฝันร้ายหนึ่งหนึ่งง่ายมากจริงๆเนาะ โอเคเข้ามาสู่ด่านฝันร้ายหกขีดหนึ่งเนาะพี่กล้าเนี่ยยังเป็นตัวเดิมอยู่แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วผมแนะนำว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเซรีนั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีในส่วนของพวกแบบ อีลีนหรือว่าอะไรพวกนี้สัตว์เลี้ยงทองเนี่ยคุณก็ต้องทำเซรีขึ้นมาอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำไปเลยเซรีบวกห้าแล้วก็ของพี่กล้า ของพี่กล้าเนี่ยแน่นอนว่าผมเนี่ยเปลี่ยนของมาก็คือเป็นของในส่วนของเป็นเซตไฮดราเนาะแล้วก็เป็นเอาพูดจริงๆก็คือเป็นเซตไฮดราที่ขอแค่อะไรก็ได้ที่เป็น crit damage มีติดมานิดหน่อยแล้วก็ตามมาด้วย crit rate ขอแค่บวกกันออกมาให้มันหนึ่งร้อยก็พอนะอย่างของผมเนี้ยมันหนึ่งร้อยมาจากในส่วนของแหวนนะนะถ้าเกิดถามว่าไม่มีแหวนเนี่ยมันพอไหวไหมก็เปอร์เซ็นต์ผ่านน้อยลงแต่ว่าถ้าถามว่าผ่านได้ไหมคำตอบก็คือสบายๆนะโอเคลองไปดูข้างในกันหน่อยแล้วกันครับว่าอาการมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็แหวนตอนนี้หลังจากที่คุณฟาร์มมาสักพักหนึ่งเนี่ยคุณน่าจะเริ่มหาแหวนได้มากขึ้นนะนะ ก็ มันก็ทำให้คุณเตะเนี่ยก็เตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ถ้าเป็นแหวนห้าดาวมันก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ไหนที่เห็นว่ามันเตะแล้วเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันเนี้ยมันจะมีตัวหนึ่งที่มันไม่ตายเดี๋ยวรอดูเนี่ยมันคือตัวเนี้ยที่มันจะไม่ตายครับไอ้พวกตัวที่มัน buff defense เนี่ยมันจะไม่ตายนะแต่ว่า ก็เหลืออยู่ตัวเดียวอ่ะพูดตรงๆก็คือพี่กล้าโดดไปเตะธรรมดาก็จบแล้วไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำให้มันไม่ผ่านอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ชิวๆนะสำหรับด่านนี้เปลี่ยนของนิดหน่อยเซต critical ผ่านได้ไหมคำตอบก็คือเซต cri เนี่ยก็ผ่านได้นะแล้วก็ไม่ได้ผ่านยากกว่านี้มากแต่ผมแค่คิดว่าเซตเนี้ยมันทำง่ายดีแล้วก็เป็นในส่วนของตอนแรกๆที่คุณต้อง ใช้เซต critical เยอะๆอ่ะผมว่าเอาเซตที่แบบ อะไรก็ได้ที่มันไม่ได้ดีมากที่สุดใน ไอ ดี คุณนะมาใส่พี่กล้าก็ค่อนข้างดีนะเออเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่เป็นเซตนี้แทนเนาะไปไปดูด่านถัดไปกันดีกว่าครับ ด่านถัดไปแน่นอนว่าเป็นด่าน สิบเอ็ดขีดหนึ่ง แล้วเนาะก็เป็นด่านที่ผมพูดจริงๆว่าสำหรับพี่ก้าเนี่ยมันคือง่ายกว่าสิบสองนะเพราะว่าพี่ก้าเนี่ยยังไงก็ต้องเตะฝาตูทั้งห้าตัวเนี่ยให้มันตายพร้อมกัน ถ้าเกิดเตะตัวไหนไม่ตายเนี่ยไปหลักคือตัวนั้นมันจะไม่ตายอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องเตะไปถึงเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสมมติสองตัวหลังมันเตะโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองตัวหน้ามันเตะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีใครตายแล้วเดี๋ยวพี่ก้าก็จะตายเองเพราะฉะนั้นสำหรับพี่ก้าเนี่ยด่านสิบเอ็ดเนี่ยมันง่ายกว่าด่านสิบสองโอเคปะเพราะว่าดู status ของตัวละครนะ defense หกร้อยสามสิบสามใช่ไหมครับแล้วก็มี เอช พี อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน เดี๋ยวผมพาไปดูด่านสิบสองนะ ด่านสิบสองด่านสิบสองเนี่ยจะมีความง่ายอยู่ตรงที่ตัวข้างหลังเนี่ยอ่อนกว่าเห็นป่ะว่า defense ไม่เท่าเลือดเนี่ยเยอะกว่านิดเดียวแต่ว่าตัวข้างหน้าเนี่ย defense เยอะกว่าแล้วก็เลือดเยอะกว่าด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับผมก็คือผมบอกได้เลยว่าพี่กล้าเนี่ยมันคือด่านสิบเอ็ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายกว่าด่านสิบสองนะโอเคป่ะ ประมาณนั้นครับประมาณนั้น โอเคเราก็กลับมาที่ main หลักของเราก็คือด่านสิบเอ็ดเนาะ ถ้าเกิดถามว่าพี่ก้า ซี ศูนย์ ไม่ up skill เนี่ยผ่านด่านสิบเอ็ดได้ไหมครับ ผมตอบได้เลยว่ายากมากคือคุณต้องทำของดีมากๆในระดับหนึ่งถึงจะสามารถผ่านได้เช่นไอของเซตที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ยผมพูดตรงๆว่าไม่ผ่านนะคือไม่สามารถทำให้มันผ่านได้ผมต่อให้ผมใส่เป็นเซรีหกดาวตัวนี้เลยเดี๋ยวผมไปเตะให้ดูก็ได้หนึ่งรอบ อ่าไปเตะบน ฮึบ จะให้ ป้างเห็นไหมว่ามันเลือดยังเหลืออยู่แบบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ผมพูดจริงๆว่าอันนี้คือเหลือเยอะมากๆนะต่อให้ up skill มาผมเดาว่าไม่น่าจะตายอยู่ดีโอเคปะก็คือต้องไปเพิ่มของอีกระดับหนึ่งคุณถึงจะสามารถเตะมันตายได้เนาะซึ่งถ้าเกิดถามว่ามันคุ้มหรือเปล่าคำตอบก็คืออาจจะไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นผมอาจจะบอกว่าพี่กล้าในด่านสิบเอ็ดเนี่ยมันเตะค่อนข้างยากละ โอเคปะถ้าเกิดจะเพิ่มของก็คือแบบ ยังไงดีอ่ะต้องเพิ่มเป็นสายเป็น critical แล้วอ่ะแล้วก็เป็นในส่วนของ พวกแบบเซต cri อะไรเงี้ยมันก็น่าจะทำให้มันตายได้อยู่เดี๋ยวผมไปจัดมาแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ โอเคกลับมาอีกทีหนึ่งผมจะบอกว่าผมพยายามลองปูของมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นมาละพูดง่ายๆเลยนะมันเตะไม่ตายเว้ยมันขาดนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดู status ของผมก่อนคือผมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเซต critical เนาะเพราะว่าเซตตีบอสเนี่ยมันทำ critical แบบให้มันเยอะกว่านั้นอะยากมากๆละเลยเปลี่ยนมาในส่วนของเซต critical แทนเนาะประมาณนั้นส่วน status ที่ผมทำได้เนี่ยก็คือประมาณนี้กับ critical แปดสิบสามเนาะบวกกับตรงนี้ก็ได้อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นอะเออของเนี่ยก็จะ option ประมาณนี้ก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้แย่แล้วเนาะแล้วก็อันเนี้ยผมลองใส่เป็น crit damage อีกอันหนึ่งแล้วนะก็ไม่ช่วยเพราะฉะนั้นก็มาลองดูกันก่อนแล้วกันว่ามันเหลือ damage ประมาณเท่าไหร่เนาะ โอเคไหม มาเตะไปเลย ผมพูดตรงๆเลยว่า เตะไปด้วยอันเนี้ยมันเหลืออยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยด้วยความที่มันเป็นเลขห้าสิบสองเนี่ย ผมจะพูดตรงๆเลยนะแบบตรงๆเลย แค่ up skill อะตายอ่าเพราะว่า up skill ของพี่ก้าเนี่ยแรงขึ้นมาแบบเนี่ยมันแรงจากไอหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้ามันแรงขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะแล้วก็บวกกับอันเนี้ยมันก็คือแรงขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าการ up ยังไงก็เตะทำให้มันตายได้นะโอเคไหมเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้คุณไว้ใจไว้ได้เลยว่าเตะตายแน่นอนเนาะสรุปง่ายๆพี่ก้า ซี ศูนย์ เนี่ยมาได้ถึงประมาณไหนผมจะบอกว่ามาได้ถึง สิบเอ็ดขีดหนึ่ง เลยแต่ว่ายังไงก็ต้อง up skill ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้พอมาถึงตรงเนี้ยเว้นแต่คุณจะทำของได้ดีกว่าผมซึ่งถ้าเกิดคุณจะทำของได้ดีกว่าผมเนี่ยผมว่ามันก็เริ่มยากแล้วที่คุณจะไปทำของต่อขนาดนั้นคือต้องพูดว่าอะไรนะการที่คุณจะเอาของเซตที่มันดีขนาดนั้นอะใส่พี่กล้าผมว่ามันดูแปลกๆเมื่อคุณสามารถเอาเซตพวกนั้นอะไปใส่ให้พวกตัวตีบอสหรือตัวอะไรพวกนี้ได้เนาะแต่กลับเอามาใส่พี่กล้าผมว่ามันดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ประมาณนั้นมาแล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นตัว ซี สอง ดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคเราก็กลับมากับตัว ซี สอง เนาะแน่นอนว่าตัว ซี สอง เนี่ยผมใส่เป็นเซตของที่ใส่ให้ตอนที่เตะด่าน หกขีดหนึ่ง ใส่เซตนั้นเลยเหมือนกันเป๊ะไอ้ attack มันเพิ่มมานิดนึงเพราะว่ามันเพิ่มมาจาก C นะ ก็ประมาณนั้นผมจะบอกว่ามันแรงมากจนถึงขั้นที่ใส่สัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้อันนี้ผมใส่สัตว์เลี้ยงฟาร์มก็ได้นะหรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้เอาผมไม่ใส่เลยให้ดูแล้วกันไปเตะมันเลยพี่กล้าแบบไม่มีสัตว์เลี้ยง มาเตะ skill บนอย่างที่บอกว่ามันต้องเตะให้ได้เลือดลดเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะก็ ไม่อยากจะพูดคำนี้หรอกแต่ว่าเตะเหลือเหลือเหลือสี่สิบห้า คือแบบ ซี สอง กับ ซี ศูนย์ อ่ะมันคือแรงต่างกันแบบว่า คนละโลกเลยนะผมไม่อยากจะพูดคำนี้แต่ว่ามันคืออย่างนั้นจริงๆเนี่ยจบ แบบไม่ใส่สัตว์เลี้ยงเลยคือใส่สัตว์เลี้ยงฟาร์มก็ชิวๆประมาณนั้นนะอันนี้คือพลังแห่งพี่ก้า ซี สอง เนาะฟาร์มชิวจัดๆเพราะฉะนั้นผมก็ขอแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่จะแบบมาฟาร์มด่านพวกนี้แล้วอ่ะถ้าไม่ up skill ก็ต้องแบบด่าน มันก็ต้องแบบ up up C มาแล้วอะนะเออมันถึงจะง่ายเนาะพี่ก้าไม่ได้เก่งถึงขั้นแบบจะ ซี ศูนย์ ไม่ up skill มาเตะด่านพวกนี้ได้เนาะ แล้วก็อีกด่านหนึ่งที่มีคนอยากให้ลองก็คือด่านสุดท้ายที่ผมไปได้ซึ่งผมไปได้สูงสุดแค่ด่านสิบห้า ผมก็จะขอใช้ของเนี่ยเซตเดิมเลย แล้วก็ไม่ใส่สัตว์เลี้ยงด้วยต่อให้ แล้วลองไปเตะดูเนอะว่าไหวหรือเปล่าเนาะหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องใส่สัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างลงไปแหละ แต่ว่าข้อดีของพี่ก้านเนี่ยก็คือการที่ตัวละครมันเนี่ยไม่โดนโจมตีหมายถึงว่ามันมีไอ้ป้องป้องกันความเสียหายจาก passive ให้เนี่ยเอฟเฟกต์ป้องกันความเสียหายสอง turn เนี่ย มันทำให้ต่อให้พี่กล้าเนี่ยโดนเปิดก่อนก็คืออันนี้เป็นฝ่ายตัวได้เปิดก่อนเนาะพี่กล้าก็ไม่ตายอยู่ดีครับเพราะว่าด้วยความที่มันมีคุ้มกันความเสียหายเป็นของตัวเอง โอเคเมื่อกี้เตะไปละไหนดูซิว่าเลือดพอหรือเปล่าไม่พอเนาะมันอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ้ยห้าสิบเอ็ดอันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าใช้ skill ข้างล่างของพี่ก้าเนี่ยต่อยไปก็ไม่พอแน่นอนเพราะฉะนั้นเราลองไปเพิ่มสัตว์เลี้ยงดูอีกสักหน่อยแล้วกันว่าประมาณไหนถึงจะพอโอเคสัตว์เลี้ยงที่ผมเพิ่มขึ้นมาคืออะไรคำตอบก็คือมิกหกดาวบวกห้าครับมันบวก attack ให้ได้อีกห้าร้อยซึ่งก็คือคุณไปใส่พวกแบบสัตว์เลี้ยงธรรมดาธรรมดาก็ได้พวกแบบสัตว์เลี้ยงอย่างไอโคอาก็ได้ผมว่าโคอาก็ผ่านนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้โคอาใช่ไหมไปเตะมัน อย่างที่บอกไปโดนเปิดก่อนไม่เป็นไรข้อดีพี่ก้าเมื่อทำ speed ป่าตูจะบงจะ buff อะไรก็ช่างมันเนาะ เตะบ้างตายไหม โอเคหมื่นแปดผมว่าอันนี้เหลือ อ่ะเหลือสี่สิบห้าเลยก็คือขอแค่ใส่สัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ตัวที่บวก damage น้อยสุดอย่างโควา พี่ก้าก็เตะทีเดียวก็ทะลุแบบด่านห้าสิบกว่าเนี่ยคือ ไอ้ด่านสิบห้ากว่าเนี่ยคือไม่สามารถทนพี่ก้าได้โอ้โหถ้าเกิดพี่ก้าเตะด่านห้าสิบนั่นก็เวอร์ไป ยังไม่มาไหมล่ะพ่อประมาณนั้นสำหรับพี่ก้านะก็คือแบบใส่ของเซตเดียวกับที่เตะหกขีดหนึ่งเนี่ย ซี สองปุ๊บเตะด่านสิบห้าได้เลยสบายๆทีเดียวตายแบบโคตรชิวอ่ะซึ่งผมจะบอกว่าถ้าเกิดสมมติผมเปลี่ยนเป็นของของเซรีเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าเตะได้ถึงด่านยี่สิบนะผมค่อนข้างที่จะมั่นใจแต่ว่าผมยังไปไม่ถึงอาจจะเตะไม่ไหวก็ได้เดี๋ยวก็ลองดูก่อนเนาะแต่สำหรับตอนเนี้ยที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ยผมใส่สัตว์เลี้ยงฟาร์มเนี่ยก็ชิวๆพูดจริงๆว่าชิวๆอ่ะเดี๋ยวไปเตะให้ดูก็ได้แต่ปกติเนี่ยผมจะฟาร์มอยู่ด่านสิบสี่นะไม่ได้ฟาร์มอยู่ด่านสิบห้าเนาะเพราะว่าด่านสิบห้าเนี่ยมันจะเปิดหลังมอนเอาตรงๆก็คือห้องที่มันไม่ชัวร์เนี่ยมันคือห้องของคายอะนะไม่ใช่ห้องของพี่ก้า ห้องของพี่ก้าเนี่ยมันฟาร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะก็เนี่ยเตะไปตึมก็อย่างที่เห็นว่าเลือดก็จะต่ำต่ำกว่าเมื่อกี้ด้วยซ้ำแค่สัตว์เลี้ยงทองหกดาวก็คือแบบบวกพลังโจมตีเยอะกว่าโคอาสี่ดาวด้วยซ้ำว่ะอันนี้ผมเพิ่งรู้เลย โอเคเตะตุ้มหนึ่งก็คือตายหมดห้อง ชิวๆ โอเคแล้วทั้งหมดนั่นก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการปั่นตัวละครพี่กล้าให้สำหรับใครหลายๆคนนะนะแล้วก็อาจจะมีคนถามมาว่าพี่กล้าทำไมถึงไม่เรียกว่าพยัคฆ์เมคาครับก็ชื่อมันชื่อพยัคฆ์เมคาไม่ใช่เหรอคำตอบก็คือผมติดเรียกมาในส่วนของตั้งแต่ภาคแรกนะชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะชื่อเป็นพี่กล้าเนาะเออมันจะชื่อว่ากล้าหาญนะมันไม่ได้ชื่อว่าพยัคฆ์เมคาพยัคฆ์เมคาเป็นแค่ชื่อของไทยโอเคประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละก็ผมพูดตรงๆว่าอัพพี่กล้ามาตอนนี้ไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้นถ้าเกิดคุณฟาร์มได้อยู่แล้ว เช่นถ้าเกิดคุณฟาร์มสองห้องเป็นคายบวกแทโอ เปอร์เซ็นต์มันสูงมากๆอยู่แล้วที่จะผ่านผมก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องอัพพี่ก้ามาเลยหรือว่าจะเป็นยอนฮีบวกคายยอนฮีบวกแทโออยู่ก็ชิวๆครับใช้ตัวพวกนั้นไปก่อนได้เลยไม่จำเป็นต้องอัพพี่กล้ามาในส่วนของตอนนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่เห็นถ้าเกิดจะฟาร์มสิบเอ็ดขึ้นไป จำเป็นจะต้องอัพ skill หรือไม่ก็ต้องเป็น ซี สอง เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้เริ่มทำไม่ต้องทำก็ได้แต่ถ้าใครเป็นอย่างผมพี่ก้าตัวเนี้ยผมใช้ตั้งแต่ก่อนที่คายจะมาเนาะก็แน่นอนว่าพออัปเดตมาผมก็ลองปัดฝุ่นกลับมาใช้อีกครั้งแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยตอนนี้ผมก็ drop แทโอกับ drop ยอนฮีออกไปละไม่ได้ใช้ใช้เป็นในส่วนของคายแทนแล้วก็พี่กล้าสำหรับใครที่อยากจะเอาสองตัวละครตัวนี้ก็คือแทโอแล้วก็ยอนฮีเนี่ยหรือว่าคายเนี่ยไปแบบเปลี่ยนของมันไม่ต้องเป็นของฟาร์มแล้วอะไปทำเป็นของอย่างอื่นน่ะก็สามารถเอาพี่ก้าไปแทนตำแหน่งตรงนั้นได้สำหรับคนที่ทำแบบนี้ก็อาจจะคุ้มค่าหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนอย่างผมที่ไม่ได้ใช้ตัวอะไรทำแทนสองตัวนี้อยู่แล้วก็คือสองตัวนี้มาทำหน้าที่แค่ในส่วนของฟาร์มอย่างเดียวไม่ได้ไปทำอย่างอื่นน่ะก็เอายัดมันไปที่เดิมนั่นแหละไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนที่ของมันเนาะพี่ก้าเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าก็เอาว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกแล้วกันครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายครับดึงเตะดึง